ยังอีก
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา อ๋อครับผมครับโอ้ขอบคุณเอ้ามาแต่ใส่เนาะครับนี่
สวัสดีครับ
มาอ่ะอธิบายอธิบายมึง
โอ้วันนี้ มาเที่ยวมาเที่ยว
โอ้โหมาเถอะโอ้ยอันนี้
ครับสวัสดีครับ
วันนี้วันนี้พา
ท่าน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 
พาผู้กองมาเที่ยว
ครับ โอ้ผู้กองบ่
วันนี้พาผู้กองมาเที่ยวอำเภอสังขะสุรินทร์
ผู้กองที่ไหนครับนี่ สกัด ครับผมโอ
นะมาจากดอนเมืองค้รับ มาจากดอนเมืองมาเที่ยวมาเที่ยว
โอ
โอ้้ได้ข่าวว่าที่นี่ดนตรีเพราะ
ครับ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 
บรรยากาศดีกับข้าวอร่อย
ครับ
ก็เลยอยากมาสัมผัส
ครับผม โอ
พอดี้มีเพื่อนเป็นพัฒนาชุมชน
ครับครับครับ
ส่งข่าวไว้ว่ามาเที่ยวบ้าง
โอ้ได้ได้ได้โอ้
อยากให้มาสัมผัส อยากให้มาสัมผัสก็เลยพา
สัมผัสเอาเอาบรรยากาศใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พาหัวหน้าหัว
ก็เลยมาพาผู้กองมา
หัวหน้าชื่ออะไรครับนี่หัวหน้า
อ๋อผมชื่อป้างครับ
โอ
อ่า
ขอบคุณมากครั้บ โอ้โห ยินดีมากเลย
โอเค ยินดีต้อนรับครับผมสังขคอด
มาจาก มาจากดอนเมืองนะ
สังขะเรคคอร์ดยินดีต้อนรับครับเอาเอาเชิญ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 ครับผม
ขอบคุณมากคร
เชิญครับผมโอั้ยเนาะอีพอเอ้ยของเทตัวนี้
บ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครั
อ๋
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
บ
อ
มาเยี่ยมสังกัดเรคคอร์ด
ยอด
โอ้โห
โอ
นี่
สุดยอดมากครับ
ไม่รู้ว่ารู้ไม่รู้ว่าจะมีอะไรดี
้
แต่รู้ว่าตรงนี้สุดยอด
ครับ
ครับผม
คือมือพิมพ์สุดยอดของเราของค่ายสังขารนครเรา
เอ
อ๋
เนาะนี่
่อได้
อ
FC FC
ได้ได้ยินได้ยินข่าวว่า
ครับครับครับ
เอ่อสังกัดเรคคอร์ดนั้นมี
อ่า อะไรนะ
ทีมงาน
นักร้องดีดนตรีเพราะ
อ๋อ
ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
นักร้องดีดนตรีเพราะ
อาเชิญนั่ง เชิญนั่งก่อนครับ
กับข้าวอร่อย
ขอบคุณระดับโอ้โห
ก็เลยมาสัมผัส
สวัสดีครับ
สุดยอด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 มาเยี่ยมเยียนสังขนครเนาะ
โหสุดยอด ผมได้ยินได้ยิน ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมานานแล้ว
โอ้
ผมก็เลยว่า
ติดตามติดตาม FC FC ครับ
ผมอยากจะฟัง
FC FC
ฟัง เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่
FC
ไม่ใช่เขาเรียกว่า ไม่ใช่กีกีตาร์เทพ อันนี้เรียกว่า
พินเทพ
พินเทพ
โอเคโอเคอาจารย์แพทย์อาจารย์แพทย์
นี่พินเทพ ผมยอมรับเลยว่า
อืม
บอสุด
สวัสดีครับผม
อย่าเอินหมวดเถอะจ้า
วันนี้เรามีเขกบ้านเขกเมืองเนาะมามาเที่ยวค่ายเรานะค่ายสังขารเรคคอร์ดเนาะ
ครับ ครับผมโอ้ ครับผมโอ
อ่าหันไปฝั่งนู้นนะครับเออเป็นเกียรติผู้ผู้ผู้กองจากดอนเมืองเนาะ
้ยครับเป็นเกียรติเนาะเป็นเกียรติเอ้า เอาโทษทีโทษที
ๆอ่ะใครไม่เคยมาเที่ยวที่นี่นะครับ ผมยอมรับได้เลยว่า อบอุ่นมากนะครับ โอ้โห พอเข้าพื้นที่ปุ๊บเนี่ย เข้าเขตพื้นที่ปุ๊บเนี่ยอำเภอนี้
อำเภอสังขะ
นะครับ อำเภอสังขะเนี่ยโอ้โห ใครไม่เคยมาเยือนเนี่ย ผม request ได้เลยว่า ต้องมาเยือนโดยด่วนเลย เข้าไปเขตพื้นที่ปุ๊บคืนแรกเนี่ย ผมเข้าไปเขตพื้นที่เนี่ย ผมไปเอ่อ
มันมัน
คล้ายๆ นครวัด แต่ว่าเขาเรียกว่าเมืองเจนละ
อะไรจีตะ
โอ้โห นอนหลับมีความสุขมาก สุดยอดของ
อำเภอสังขะ
จะบอกว่ายังไงอ่ะ มันมันเป็นอะไรที่แบบอืม
อืม
มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็สุขในการต้อนรับและสุขในการของการดำเนินชีวิต ชาวบ้านที่ที่นี่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ นอกจากว่า เรามีโอกาสที่ได้มาเยือนเมืองนี้ เรามีแหล่งท่องเที่ยวที่ดีๆ เยอะแยะมากมาย ถ้ามีโอกาสมา ผมเรียนเชิญให้ทุกคนมาเที่ยวอำเภอสังขะนะครับ นอกจากว่า มีเสียงเพลงเพราะๆจากอาจารย์ผม
อืม
ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุด ลองมีโอกาสแวะเยี่ยมเยียนดูนะครับ เรียนเชิญครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
บรรยากาศดีดนตรีเพราะ